สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีดีรับกลับเข้าสู่ Call of Duty Black Ops 6 Zombie นะฮะวันนี้เราจะมาแสดงวิธีที่จะทำให้เราเป็นอมตะในโหมด Zombie ด่าน Liberty Fall ไปเก็บเวลกันฉ่ำๆในช่วงคูณ 2 สุดสัปดาห์นี้ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะ เริ่มต้นมาสิ่งแรกนะฮะให้เราไปหยิบหัวก๊อกน้ำที่เป็นหนึ่งในขั้นตอนของการสร้างปืน jetgun ถัดมาให้พยายามเปิดประตูไปเรื่อยๆ จนไปถึง Liberty Lane ที่เป็นลานโบว์ลิ่ง ให้ไปเคาะฝาแรงดันน้ำแล้วก็เริ่มขั้นตอนในการเพิ่มแรงดัน โดยใน step นี้ให้เรากดเพิ่มแรงดันแค่เพิ่มขึ้นมาขีดเล็กๆ นิดเดียวนะฮะ ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ Zombie ที่ได้ยินเสียงแรงดันน้ำจะไม่ spawn ออกมา หลังจากนั้นให้ผู้เล่นเดินออกไปด้านนอก Liberty Lane ในระยะหนึ่งนะครับ ผมได้เทคนิคมาว่าให้เดินขึ้นไปจนบนสุดของขั้นบันได ทางด้านเข้าของโบสถ์และให้รีบวิ่งลงกลับมาทันทีอาณาเขตระยะทางดังกล่าวเนี่ยจะเป็นตัว reset แรงดันน้ำให้มันลดลงนะครับ เราต้องการแค่ไปถึงจนขอบสุดเขตดังกล่าว แล้วก็รอมานับถอยหลัง ในช่วงจังหวะนี้เองนะครับ ให้เรากลับไปกดเพิ่มแรงดันน้ำในช่วงระยะเวลาที่จอมันยังขาวๆอยู่ เทคนิคตรงนี้ก็คือให้มารอหน้าทางเข้า Liberty Lens เล็งไปยังทิศทางที่คุณจะวิ่ง ไปจนถึงเครื่องปั๊มน้ำให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็กด Active เครื่องนี้อีกครั้งในระหว่างที่จอมันยังขาวอยู่ นั่นจะทำให้คุณเข้าไปในสถานะที่ Zombie โจมตีคุณแต่ไม่ได้รับความเสียหาย รวมไปถึงมันยังคงตามล่าคุณอยู่ไม่ได้ล่องหนแต่อย่างใด ในขั้นตอนแรกอาจจะต้องฝึกกันนิดนึงนะครับ ต้องจำทางช่วงระหว่างที่จอขาวแล้วเรามองอะไรไม่เห็น และถ้าเกิดคุณอยากให้มันง่ายขึ้นก็ให้ไปกิน Speed Cola เพิ่มความเร็วในการวิ่งด้านซ้ายมือนะครับ แต่อย่างที่ผมแสดงในวิดีโอนะครับมันไม่จำเป็นแค่มันอาจจะทำให้ง่ายขึ้นสำหรับใครที่อาจจะลองหลาย ๆ ครั้งและยังไม่สำเร็จ ถัดมาคือการคงสภาวะนี้ไปเรื่อย ๆ นะครับ หากคุณอยู่ใน Liberty Lane แรงดันน้ำจะไม่ลดไปมากกว่านี้นะครับ คุณกดเพิ่มเติมยังไงก็ได้ แต่อย่าให้มันเต็มนะครับ มันจะไม่ลดตราบใดที่คุณยังอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ และคุณก็ยังคงสภาวะนี้ต่อไปเรื่อย ๆ แต่ถ้าเกิดคุณอยากออกไปด้านนอก Liberty Lane แล้วก็ให้กดเพิ่มแรงดันน้ำจนไปเกือบเต็มนะฮะ เมื่อคุณออกไปจาก Liberty Lane ไปจนถึงขอบเขตที่เวลานับถอยหลังมัน reset และจะลดแรงดันน้ำ คุณจะมีเวลามากพอที่จะวิ่งกลับเข้ามาใน Liberty Lane ได้อีกครั้ง และยังคงสภาวะนี้อยู่ ก็แนะนำง่ายๆเลยนะครับ กิน Speed Cola ที่อยู่ด้านใน Liberty Lane แล้วก็ถือมีดวิ่งนะครับ ไม่ว่าจะไป Pack a Punch ไปเพิ่ม rare ปืน ซื้อกระสุนซื้อ perk อะไรพวกนี้ คิดว่ากลับมาได้ทันอย่างแน่นอนหากไม่วิ่งติดอะไร หรือจะพยายาม manage ไปเปิดประตูทิ้งไว้ก่อนนะฮะว่าจะวิ่งทางไหนกลับทางไหน ให้ไปเปิดประตูทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยวรอบที่พร้อมอีกทีเนี่ยก็ค่อยถือมีดวิ่งไปยังจุดหมายที่เราอยากจะไป แน่นอนว่าวิธีนี้สามารถทำได้ใน co-op เช่นเดียวกันนะครับ เล่นกับเพื่อนๆ ก็แบ่งหน้าที่กันนะฮะ ดึง Zombie กดแรงดัน หากแรงดันมันลด หรือถ้าเกิดคุณไปราวสูงๆ แล้วเพื่อนอยากจะ AFK ก็อย่าลืมกดเดินหาอะไรมากดไว้ที่ปุ่มนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ยืนใน corner ยืนอยู่ในมุมก็จะไม่โดน damage อะไร นอกเหนือไปจากนั้นนะครับ ก็แนะนำให้ยืนอยู่ใกล้ๆกันกับลังกระสุนนะครับ เผื่อใครโดน Zombie ลุมหน้าหลังแล้วก็ขยับไปไหนไม่ได้ แล้วไม่มีกระสุนแล้วเนี่ย คุณจะพบเจอกับช่วงเวลาที่ลำบากมากๆ ก็คือต้องเอาสันปืนเคาะ หรือไม่ก็เอาปืน secondary ที่มันแรงไม่ได้มากพอกับปืนหลักที่คุณ pack a punch ไปสูงๆแล้ว ก็ยืนข้างลังกระสุนไปเลยนะ กระสุนหมดก็กดเติมสบายๆชิวๆก็ถือเป็นเทคนิคที่ผมไปพบเจอและพยายามแปลไทยเอามาฝากกันนะฮะ รวมไปถึงมีเทคนิคส่วนตัวที่ผมไปลองเล่นมาจนถึงราวสูงๆนะครับ พยายามหากระสุนที่มันแก้ทางพวก Special หรือ Elite สักนิดนึงนะครับ เพราะว่า Special กับ Elite จะเป็นตัวที่กว่าจะเอามันลงเนี่ยใช้เวลานานมากๆ รวมไปถึง Zombie เองก็เลือดสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ บางทีไปราวสูงๆ อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่หากคุณต้องการที่จะปั๊ม kill ปั๊ม Headshot แล้วก็เก็บ EXP นะครับ เอาสักประมาณ 40 เกือบๆถึง 50 ก็มากพอแล้ว และนั่นเป็นทั้งหมดที่เอามาฝากกันนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
You can't talk like you're chock-a-block, 'cause there's bits of you everywhere.